กินมันเทศทุกวันสุขภาพดีแบบไม่น่าเชื่อ หนึ่ง บำรุงสายตาครับผม มันเทศครับมีสารเบต้าแคโรทีนครับซึ่งเป็นกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระครับที่พบได้ในผักผลไม้ที่มีสีเหลืองนะครับเพื่อนๆเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราก็คือเมื่อเรากินเข้าไปครับสารเบต้าแคโรทีนนี่ครับก็จะแปลเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญครับที่ช่วยบำรุงสายตากระตุ้นการทำงานของตัวรับแสงในดวงตาครับและยังมีสารแอนโทไซยานิกครับที่ช่วยลดความเสียหายของเซลล์ที่ดวงตาของเราได้อีกด้วยนะครับผม สอง ต้านมะเร็งครับผม มันเทศครับอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดครับหนึ่งในนั้นครับคือแคโรทีนอยด์ครับซึ่งจากการผลวิจัยครับพบว่าการรับประทานอาหารที่มีสารแคโรทีนอยด์ครับมีส่วนครับช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ครับหรือถ้าหากเป็นมันเทศสีม่วงครับก็จะมีสารแอนโทไซยานิกครับที่มีส่วนช่วยลดโอกาสในการเป็นมะเร็งลำไส้หรือมะเร็งทวารหนักได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน สาม ดีต่อลำไส้ครับผม มันเทศครับมีไฟเบอร์สองชนิดครับได้แก่ไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำได้และไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำไม่ได้ครับโดยไฟเบอร์แบบละลายน้ำครับจะเข้าไปดูดซับน้ำในระบบทางเดินอาหารและทำให้อุจจาระของเรานิ่มลงครับป้องกันอาการท้องผูกและเมื่อไฟเบอร์ครับทั้งสองชนิดครับมาคลุกเคล้ากับกลุ่มแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเราครับก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการผลิตสารประกอบชนิดกรดไขมันสายสั้นครับเพื่อเป็นพลังงานในลำไส้ทำให้ลำไส้แข็งแรงย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นด้วยครับผม สี่ ลดภาวะความเสี่ยงการขาดวิตามิน เอ ครับผม วิตามิน เอ ครับเป็นวิตามินสำคัญที่มีส่วนช่วยบำรุงให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงครับต้านการอักเสบของเซลล์ทั้งยังช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยครับคนที่มีความเสี่ยงของภาวะขาดวิตามิน เอ ครับควรอย่างยิ่งที่จะรับประทานมันเทศครับเนื่องจากเป็นพืชที่ให้วิตามิน เอ สูงที่เหมาะสมสำหรับคนที่ขาดวิตามิน เอ มากๆเลยนะครับผม ห้า ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับผม แม้ว่ามันเทศครับอาจจะเป็นอาหารจำพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตแต่ก็เป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงครับซึ่งมีปริมาณไฟเบอร์ที่สูงนี้ครับเมื่อเราทานเข้าไปครับเข้าสู่ร่างกายครับก็จะทำให้การเผาผลาญแป้งได้ช้าลง เมื่อคาร์โบไฮเดรตเผาผลาญได้ช้าลงครับระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดก็จะลดลงไปด้วยครับการกินมันเทศครับจึงมีส่วนช่วยป้องกันความเสี่ยงของระดับน้ำตาลในเลือดสูงด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน หก ลดความดันโลหิตครับผม มันเทศครับเป็นหนึ่งอาหารที่อุดมไปด้วยสารโพแทสเซียมครับผม มันเทศครับหนึ่งถ้วยครับให้สารโพแทสเซียมมากถึงเก้าร้อยห้าสิบมิลลิกรัมครับซึ่งมากกว่าสารโพแทสเซียมในกล้วยถึงสองเท่าเลยครับสารโพแทสเซียมครับจะช่วยเข้าไปขยายหลอดเลือดและกำจัดเอาโซเดียมกับของเหลวส่วนเกินออกจากร่างกายครับทำให้ระบบ เลือดไหลเวียนดีครับลดความเสี่ยงของความดันโลหิตสูงและความดันโลหิตต่ำอีกด้วยนะครับผม และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน